สวัสดีเจ้า มาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันพฤหัสบดีตี้ 2 พฤศจิกายน 2566 เจ้า เฮามาดูรายงานสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนนะเจ้า ตะวานี้ตี้ภาคเหนือของเฮา มีฝนตกเล็กน้อยเถิงปานก๋างเป๋นบางพื้นตี้เจ้า โดยมีรายงานฝนสูงสุดวัดได้ 11.5 มิลลิเมตร ตี้อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนเจ้า สำหรับอุณหภูมิสูงสุดของภาคเหนือตะวานี้วัดได้ 34.1 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์เจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้เจ้า บริเวณความกดอากาศสูง รวมมวลอากาศเย็น ตี้ปกคลุมประเทศไทยต๋อนบน เริ่มมีก๋ำลังอ่อนลง ในขณะตี้มีลมตะวันออกพัดปกคลุมประเทศไทย ลักษณะจาอี้จะเยียะหื้อภาคเหนือของเฮา มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เป๋นบางพื้นตี้เจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศแหม 24 ชั่วโมงตังหน้าเจ้า ตี้ภาคเหนือต๋อนบน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นตี้ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ และเจียงฮาย อุณหภูมิต่ำสุด 19 ถึง 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 33 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันออก ความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ส่วนภาคเหนือต๋อนล่าง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นตี้ ส่วนมากมีบริเวณจังหวัดตากเจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมเป๋นลมตะวันออก ความเร็ว 10 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ตี้ภาคเหนือของเฮายังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เป๋นบางพื้นตี้เจ้า ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องฮักษาสุขภาพ และเพิ่มความระมัดระวังในก๋านสัญจรผ่านบริเวณตี้มีฝนฟ้าคะนองไว้ตวยนะเจ้า หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถโทรมาสอบถามได้ตี้ 053-277-919 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า หรือติดต๋ามข่าวสารทางเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้เจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน